อุ้มลูกตามหาเมีย2หลังจากที่ลูกของแฮนซัมและหวานแหววคลอดออกมา ลูกชายของเขาก็หน้าตาบ่คือเขาเลย แต่ทางกลับกันกลับไปคือน้องชายของเขา แต่แฮนซัมก็บ่เอะใจหยังเพราะเชื่อมั่นและฮักเมีย นอนเด้อมักลาลับตาพ่อสิกอมพาวนอนพ่อสิไปเฮ็ดเวียกบ่นอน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 อ้าวมักนี่จะเบิ่งแม่เมียลูกจะบ่นอนนี่ ยอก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 
กอมลูกแนวใดบ่หลับบ่นอน กอมคือคนบ่มีแห้งนี่ นี่เบิ่ง หลับตาแม่ อ้าว ให้แล้ว อุ้มลูกแนวใดให้เฮ้ยเนาะ
เอากูผิดอีหยังหวะ
กล้า
ครับว่าจะได้ครับ
เบิ่งเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มาเดี๋ยวนะบ่าวสิกอมเด้อเป็นหยังคือไห้ครับ ฮ้องไห้หาพ่อบ่ครับ
โอ้โห ลีลาได้ขนาดเว้ย
เฮ้อ จังแม่นสนิทกันแท้น้อสนิทก็ผัวมันอีก
ฮะ เสียงแจ้งเตือนหยังวะ คุณเสงผ่านเข้าหอบได้เฮียนต่อหมอระดับด็อกเตอร์ปาร์เกอร์ ฮ่า คอยเสงติดหมอเลยนี่ เอ้า เย้ เป็นอิหยังลูก
เจ็บมองใดบ่เว้าค่อยๆแน่ลูกกูนอน
คอยเสงติดหมอระดับด็อกเตอร์ปาร์เกอร์ได้หัน
ฮ่าบักจอยสิมีเวียกเฮ็ดแล้ว เฮ้ยไปก่อนดอก เย้
เก่งมากลูกชาย
จอยเสงติดหมอระดับด็อกเตอร์ปาร์เกอร์ต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เฮ้ยเช็ดจังไดดีเนาะ เมียจ๋าเฮาก็แต่งงานกันมาหลายปีแล้วไดป่านนี้ก็บ่ทันซุ่นโตจะจักเทื่อเลย เคยซุ่นแต่สันแข้งทุกมื้อนี้ก็เกิดความงงคือกันว่าเฮามีลูกนำกันได้จังได
เฮ้ย นอนนำกันคู่มือบ่ให้มีได้จังได เจ้าสิหาเรื่องข่อยเด้อข่อยฮู้นะว่าเจ้าคิดว่าข่อยนอกใจเจ้านะอยากเจอสันแข้งอีกบ่
เมีย
อีหยังล่ะ
ขอซุ่นในจักหน่อยติวะ
เฮ้ย บ่ต้องมาซุ่นดอก
เป็นคอยนี่หายแล้วพอ ถืออีแม่เฮ็ดปานนั้นน่ะเศร้าใจเด้อ แฮนซัมนอนลำไห้พอตั้งแต่เอาเมียมาก็บ่ทันได้ซูนโตเมียเลย เขาจึงเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ จนบ่หลับบ่นอนออกมานั่งเครียดอยู่นอกเฮือนต่อ เป็นหยังคือเฮ็ดกับเฮาแบบนี้เฮามันบ่ดีบ่อนใด เฮามันบ่เซ็กซี่บ่อนใด เสียงหมาตัวใดฮ้องว่าแถวนี้ หือ อ้าวแฮนซัมเป็นนี่หยังคือมานั่งสาวคนเดียวแบบนี้ บ่มีหยังดอก เฮ้ออ้ายน้องกันบอกเท่านี้บ่ได้บ่บอกมาเถอะเดี๋ยวข่อยฮับพังเอง กับเมียกูหันตีมันบ่ให้กูสูนโตเลยตั้งแต่เอากันมากูก็แค่เกิดความท้อกับชะตาชีวิตซื่อๆ เฮ้อคันเมียเจ้าบ่ดีแบบนั้นนะพวกเจ้าก็เลิกล่ากันซะข่อยว่าอยู่ไปก็ทุกข์ใจซื่อๆป้ากันโลดข่อยสนับสนุน แต่ข่อยลงทุนไปตั้ง200,000ได้กาการลงทุนก็ต้องหวังผลกำไรระยะยาวบางที่เพิ่นอาจสิบ่ทันเจอของเด็ดก็ได้ดีเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิพิดหุ่นให้เซ็กซี่เฮ็ดทรงผมให้ราบเรียบดูสิเธอจะเปลี่ยนไปไหมและถ้าเธอเปลี่ยนใจมาฮักมือใดมือนั่นแหละฮู้กัน อย่ามึงสิเฮ็ดหยังเขา เอาเฮ็ดหยังก็ยากูเลยน้อเมียกูมึงเดือดร้อนหยังกา เออ เปล่าแต่กูสิบอกว่าเมียมึงน่ะต่อให้มึงเป็นตัวเอกซ้ำใดก็บ่ได้ผลดอกเพราะว่าเธอ บ่มักคนจน <laughs> ไปก่อนเด้อ มักน้องเวน นี่บ่หับพังกูนี่มันซ้ำเติมกันด้วยซ้ำกล้าบ่พอใจที่แฮนซัมจะผิดหุ่นเพื่อเฮ็ดให้หวานแหววหลงไหลเพราะกลัวว่าหวานแหววจะไปฮักแฮนซัมโดยที่บ่ฮักตนแล้ว ฮึบชะฮึบชะ โอ้ เซ็กซี่แน่นอน
อ้าวลูกให้แล้วเฮ้ย ไปให้พ่อมันดีกว่า อานิก้าอุ้มหลานแน่
ได้เลยครับเอื้อย <laughs> โอ้ยจะมันเป็นตาสร้างหายเนาะ อ้าวผัวกะมีเป็นหยังบ่เอาลูกมาให้แต่ผัดดันไปให้มากากอม <laughs> เฮ้ย อ้าวลูกกูกูอุ้มเอง เชื่อ
เออกะยาต่อกล้าไปเฮาไปย่างดินทางพุ่นไป
ป้า เหม็นขิวคนหวงลูกว่ะ ลูกมันกะบ่เอาไปเดินลินเสย เฮ้อ นี่หวานแหววเดี๋ยวนี้มาแฮนซัมมันผิดหุ่นบ่หยุดเลยมันบอกกับข่อยว่ามันจะเฮ็ดให้เจ้าหลงไหลในร่างกายอันเซ็กซี่ของมันข่อยนอนคิดเหมิดคืนข่อยว่าคงบ่นานเจ้าอาจจะไปหักมันก็ได้
เฮ้ยไม่มีทางหรอกตราบใดที่เจ้ายังมีรายได้อยู่ร่างกายอันเซ็กซี่ของมันเฮ็ดให้ข่อยหลงฮักบ่ได้ดอก
แต่เพื่อความสบายใจของข่อยเจ้าเฮ็ดตามที่ข่อยบอกได้บ่
แบบไหนอะ
เฮาก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหาวิธีออกไปอยู่นำกัน
แล้วลูกเฮาได้ล่ะ
เออกระเป๋าไว้น้ำมันแล้วโดนๆเฮาจึงคอยมาเบิ่งลูกเอาก็ได้
เอาจักสันอีหลีบ่ข่อยว่ามัน น้อยไปนะ ไป
<laughs> ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยเงิน <laughs> มาลุงกุกิกุกิงแง่ มาลุงกุกุกุกิกิแง่มาลุงมุมิงมุงแมงมุงแมงปุปาปุปา
คือออกไปทำงานแต่เช้าแท้
ชั่ว อันนั้นแม่หัวหน้าของผมโทรมาบอกว่ากาต้องออกไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองนอกเพราะเขาบอกว่าบ้านเฮาบ่เหมาะสมกับกาเขาบอกว่ากาอินเตอร์เกินไปต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนอก เมืองนอกแทน แล้วไปจังไดขี่อีหยังไปลูก สงสัยคือสิขี่บั้งไฟไปพ่อคันขี่จิหลวนละแพงหลาย
อ๋อแล้วมื้อใดสิกลับล่ะลูก
กับบ่ทันฮู้คือกันได้อีแม่ อาจจะปีหน้าบ่กับปีฮื้อ แวะซื้อข้าวหลามมาได้เด้อ ข้าวหลามบ้านมึงมีอยู่เมืองนอกบ่ ก็คิดว่ามีซะดอก ไปก่อนเด้อครับพ่อแม่ โชคดีลูก
ไปดีเด้อลูกปลอดภัยเด้อ
ครับเบิ่งจังนึงก็คือแข่งกันนี่เว้ยเฮ้อ ลูกเฮามีแต่คนได้ดีเนาะอีกคนก็ไปเมืองนอก อีกคนก็ได้ไปเรียนด็อกเตอร์
ยังแต่หมากแฮนซ้ำหาเช้ากินค่ำอยู่เลย
ก็จังซี่แหละลูกวาสนาคนเฮามันบ่ซ้ำกันแนวเฮ็ดบุญมาบ่เท่ากันผมบ่เคยน้อยใจดอกครับที่ผมนั่นเกิดมาจน พ่อผมก็บ่ได้รวย นอกกูก็บ่ได้รวย
เว้าหลายก็เว้าบ่ได้แนวจนเด้ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลหวานแหวว ตอนนี้แย่แล้วแม่ของเจ้าป่วยหนักตับไตกะสิมุนหมดแล้วเพราะเจอไข้ยุงลายระยะ2024
ฮะ ไม่นะแม่อีแม่อย่าเป็นอย่างเด้อ
รีบๆมาเด้อหวานแหววมาดูแลแม่ของเจ้าเร็วเข้าบ่ซั่นแม่ของเจ้าคงจากไปก่อนวัยอันควรแน่นอน
ได้ข้อยสิไปดูแลเพิ่นเอง
เป็นจังไดเมีย แม่เป็นจังได
อาการสาหัส พอเจอไข้ยุงลายทหารเสือ2024ต้องไปดูแลเบิ่งแยงอย่างใกล้ชิด ฮะคือเป็นตาย้านแท้
ข่อยหาก็เคยได้ยินแล้วเมียสิไปตอนใดมื้อใดกลับ
ไปมื้อนี้แต่ยังบอกบ่ได้ว่าสิกลับตอนใดจะต้องดูแลลูกดีๆเด้อ
ครับหวานแหววและกระป้อมกาวางแผนกันเพื่อให้คนในครอบครัวตายใจและทั้งสองก็ได้ออกไปอยู่นำกัน เฮ้ยสำเร็จในที่สุดเราก็สิได้อยู่นำกันแล้วฮ่าฮ่าเป็นความสุขที่หาเปรียบบ่ได้
ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เงิน
บ่ต้องเสียใจดอกแฮนซัม อีกบ่ดนเขาก็กลับมาแล้วบ่ต้องไห้ดอกลูกฝุ่นเข้าตาครับ โอ้ฝุ่นเข้าตาติโอเข้าใจฝีด
สมัยเป็นสาวข้อยก็เคยให้แบบนี้แหละนำผู้บ่าว
กระป๋อมก้าและหวานแหววได้ออกมาอยู่นำกันอย่างสมใจครับพวกเขาอยู่อย่างมีความสุขมีอิสระแถมยังโตติดกันป้านเล็กกาบ่ออกห่างกันเลยป้านเขาไม่ประมันสวีทหวานกันอยู่ทุกทีต่างจะเห็นซ้ำผู้เป็นผัวที่บ่เคยได้ฮับมันเลยจังแม่นมีความสุขอีหลีเว้ย <laughs> ย่างไวๆในหมอหาวหันหาวหันหนักอีหลีเว้ยอันนี้ ได้สักทีแฮนซัมต้องทำงานหนักเช่นเคยเพื่อต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกได้เงินมาก็เอามาซื้อนมเลี้ยงลูกโดยตัวคนเดียว เมื่อยหลายมื้อนี้ลูก คิดฮอดแม่เจ้าเด้จักมื้อใดสิกลับมา หวานแหวว
อีหยัง
ข้อยเริ่มคิดฮอดลูกแล้วอยากกลับไปหยอกลูก
อยาก เออข้อยก็คือกันเด้
คิดฮอดมักลูกชายปะกลับบ้านกัน
กลับจังไดล่ะ
ถ้าเฮากลับพร้อมกันเขาก็จะสงสัยเออเนาะ อ๋อคิดออกแล้วข้อยสิเข้าเฮือนทางหน้าบ้านส่วนเจ้าเข้าทางหลังบ้านเด้อ
เออเป็นความคิดที่ดีเลย
<laughs> กระปอมกล้าวางแผนจะกลับบ้านพร้อมกันโดยที่บ่ให้ไผสงสัยโดยกล้าจะเข้าทางหน้าบ้านส่วนหวานแหววเข้าทางหลังบ้าน
เหยียบให้นี่
จ้ามาละจริงจ้า
จ้าจ้าจ้าจ้อแจ๊
เป็นจะได้ละหลานชาย
เอา
คือมาไว้แต่วะโอ้โหลูกชายกล้ามาแล้ว อะตมาตึงมาเต็งมาเต็งอะน้องแนงน้องแนงน้องแนง
จุกรุกจุกจุกรุกรุก หวานแหววมาแล้ว
อ้าวเมียกลับมาแล้ว
ใช่ฉันกลับมาหาลูก อ้าวมาก้ามามือใดนะ
มามือนี้แหละ
ปาโถมามือเดียวกันตัว
โอ้บังเอิญอีหลีเนาะ
ใช่
แนวใดเนาะสองคนนี่คือมาพร้อมกันเจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้าจริงเจ้า คือเป็นแต่สั่งแต่เนาะ แฮนซัมแนมเบิ่งกาและเมียหยอกลูกของตนก็รู้สึกแปลกๆครับเพราะว่าตนบ่เคยมีโมเมนต์แบบนั้นกับเมียเลย เอาไปใส่น่ะหวานแหวว
ข่อยสิออกไปนอนนอก
อ้าวยุงมันหลายสิเอาไปนอนเฮ็ดสัง
เรื่องของข่อย
เฮ้ยอีหยังกับเรื่องของเจ้าอีหยังกับเรื่องของเจ้ากูมีสิทธิ์อีหยังแน่วะ เฮ้ยสองคนนี่ตั้งแต่พากันกลับมาคือรู้สึกแปลกๆแถวะใกล้ชิดกันยังกับว่าผัวเมีย
นี่ก้าก้าเขามีลูกอีกคนแล้วได
ฮะโอ้ดีเลยจ้า
ดีจังไดบ่ย่านเขาสงสัยบ่
เออเนาะคันสั้นก็บ่ต้องกลับบ้านดอกอยู่มันจักซี่แหละจนซ้ำคอด
เอาสันบ่
เออเอาแนวนี้ล่ะหวานแหววตั้งครรภ์พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะบ่กลับบ้านและเวลาก็ล่วงเลยมาเป็นหลายวันหลายเดือนเมียของเขาก็บ่กลับมา มาก้าน้องชายของเขาก็บ่กลับมามันจึงเฮ็ดให้พวกเขาสงสัยขึ้นเรื่อยๆที่เมื่อพวกเขามาก็มาพร้อมกันเมื่อบ่มาก็บ่มาพร้อมกัน เอ๊ะ นี่เวลามันก็ผ่านไปโดนแล้วป่านนี้เป็นหยังหวานแหววบ่กลับมาจักเทื่อ
นั่นติมาก้าก็คือกัน
แปลกเพราะทุกเทื่อที่พวกเขามาก็มาพร้อมกันเมื่อบ่มาก็บ่มาพร้อมกันข่อยเลยอดสงสัยบ่ได้เลยว่าพวกเพิ่นทั้งสองอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างคิดมาก บ่มีหยังดอกลูกเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โอ้บ่ให้เด้อบักลาพออยู่นี่แล้วบ่ต้องให้ลูกเดี๋ยวแม่จะก็กลับมาดอก
คิดฮอดแม่
โอ้ยเนาะสิเฮ็ดจังใดดีเนาะ เฮ้ยโทร10สายเป็นหยังบ่ติดวะ ลองโทรหามากาดีกว่า มากาก็บ่รับสายอีกโอ้ยเนาะ สิเฮ็ดจังใดดีวะลูกก็ให้อยู่บ่เศร้า ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำละเมียเอ้ยกลับมาเถอะ ลูกฮ้องไห้หาแม่เมื่อวันเมื่อคืนจนซอดแจ้งครับแฮนซัมเอาลูกอยู่ผู้เดียวจนตัวเองก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน นอนบ่อิ่มซ้ำเว้ย อ้าวมันสิพาลูกไปไสนั่นวะ
สิพากันไปไสน่ะลูก
อุ้มลูกตามหาเมียครับอ้าวแล้วสิไปหาแถวใดล่ะลูก บ่ฮู้เลยครับ หาไปเรื่อยๆ
เออระวังเนื้อระวังตัวนะเด้อลูกเด้อ
ครับ
เฮ้ยไปไต่ต้นอีหลีไว้ลูกกู
นั่นที่เอาลูกอยู่ผู้เดียวเมียก็บ่กลับมา พ่อครับบ้านแม่อยู่ไสล่ะครับ ผมสิออกไปตามหาเมียของผม
บ้านแม่ เอ๊ะอีหวานแหววมันกำลังเฮ็ดอีหยังวะ เฮ้ยไปซื้อพลอยพัดแขวให้แน่
เอานั่นแม่ของหวานแหววโตครับใส่หวานแหววบอกว่าป่วย
อ๋อบ่แม่นนั่นเมียใหม่แม่ของหวานแหววที่จริงแล้วนะแยกกันอยู่กับพ่อตั้งนานแล้วตั้งแต่พ่อติดการพนัน เอออีนี่มึงบ่เข้าใจบ่อ๋อใช่ฉันเป็นแค่มีเลี้ยงค่ะ
อ๋อแล้วบ้านแม่ของหวานแหววอยู่ไสล่ะครับ
อยู่ทางพูนน่ะย่างไปอีกหลายกิโลพุ่นละจะสิเห็นถามเขาเจ้าแถวนั้นเอา
อ๋อครับผมไปแล้วเด้อครับเด้อ แฮนซัมอุ้มลูกตามหาเมียเรื่อยๆครับเดินทางไปไกลแสนไกลติดต่อกันอยู่หลายเดือนถามชาวบ้านเกี่ยวกับเมียของตนก็บ่มีไผฮู้ไผเห็นเลยเคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้บ่ครับ บ่เคยเห็นเลย คุณผู้หญิงครับเคยเห็นผู้หญิงอยู่ในรูปนี้บ่ครับ
บ่น่ะคืออมกบนี่หนีไปมันเกะกะหน้าบ้าน
เฮ้ยถามอยู่ไสก็บ่เห็น ชาตินี้สิได้เจอเมียอยู่บ่น้อ เฮ้ยเดินทางมาตั้งหลายเดือนก็บ่เห็นเมียเลยเงินก็เหลืออยู่ส่ำนี้ <laughs> ลูกพ่อบ่ไหวแล้วลูกพ่อเดินต่อบ่ไหวแล้ว
ลูกๆกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วตอนนี้เมียเจ้ากำลังกลับมาบ้าน
ฮะอีหลีติแม่
อีหลีมาพร้อมกับน้องชายกล้าเจ้าแถมยังได้ลูกน้อยมาอีกคนหนึ่ง
ลูกน้อยมาได้จะได้วะ บ่ได้อยู่นำกันตั้งหลายเดือน
<laughs> ลูกชายลอยอีหลี
อ้าวเมียเป็นจังไดคิดฮอดเจ้าแทบขาดใจลูกก็ให้หาเจ้าอยู่บ่เศร้าเจ้าเป็นจังไดสบายดีบ่
สบายดีนี่เด้ลูกคนใหม่ของเฮา
พี่ชาย โหดอ้าวคือหนาคือมากล้าอีกแล้ว
เฮ้ยขนาดคนแรกก็ยังคือคนที่สองสิแปลกหยัง
มันแปลกจะไปมีลูกได้จังไดทั้งที่เฮาก็บ่ได้มีหยังกัน
เฮ้อจะบ่เคยได้ยินบ่ว่าคนสามารถมีลูกซ้ำได้เพราะเสื้อเก่ามันยังเหลือเขาเอิ้นลูกลาม
แนวใดว่าลูกลาม ก็สร้างมันเถอะกลับมาแล้วก็ดีแล้วมาขอก่อนแน่
บ่อย่าเข้ามาใกล้ข่อย
ก็แบบนี้ละอ้ายฮอร์โมนมันยังเหลืออยู่เข้าใจเนาะเฮ้ยอันนี้ก็อ้างแต่ฮอร์โมน จังไหนเนาะ
ก็เป็นไตตนมักแฮนซ้ำว่ะ
เฮ้อ อ้าว อีเมียมันไปใส่แล้ววะ เด็กๆดื่นๆออกไปแถวใดน้อ โอ้นี่กูผันไปเรื่องนี้โอ้แค่แน่เป็นแค่ฝัน เกือบหัวใจวายเลยกู เศร้าวันถัดไปจอยเฮียนจบเป็นด็อกเตอร์แล้วและเขาก็กำลังเดินทางกลับบ้าน
เฮ้อเฮียนจบสักทีเมื่อยหลีเว้ย
และในระหว่างที่จอยกำลังย่างใกล้สิฮอดเฮือนนั่นแหละครับเขาก็ได้แนมเห็นสิ่งหนึ่ง
เอ๊ะหยังวะ
จอยได้แนมเห็นกระปอมกาและหวานแหววกำลังพิจาลิงกันด้วยความขมขื่น
ฮ่า มากาอีหวานแหววมาเห็นจังสี่ได้จังไหนวะ ผมมาแล้วครับ อ้าวลูกจ้อยมาแล้ว
มาแล้วบ่ลูกชาย
อันนี้ครับเงินพ่อแม่ ว้าวคือไฮไลท์จ้ะลูกนั่นเป็นเพียงเงินเดือน 30% ของผมเท่านั้นเองยังเหลืออีกตั้งหลายครับ
ว้าวดีๆน้องชายไอเห็นตัวใดดีไอก็ดีใจ
ครับไออย่างนี้ต้องเป็นกุลสตรีแล้ว
เป็นหยังนี่เมีย
อ้าวน้องชายพี่กลับมาสิบ่ให้สันเป็นกุลสตรีได้จังได ฮะอ้าวอิหยังวะเป็นกุลสตรีเพื่อกูติอ้าวบัดผัวตัวเองคือบ่เป็น แฮนซัม กูมีหยังสิบอกมึงว่า
อีหยัง แม่นอีหลีติ
กูเห็นเต็มสองตาเลย
จ้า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  จ้าจ้าจ้าจิ้งเจ้า
ข่อยสิออกไปนอนนอก
อ้าวยุ่งมันหลายสิออกไปนอนเฮ็ดเฮ้ยสองคนนี่ตั้งแต่พากันกลับมาคือรู้สึกแปลกๆแต่ว่าใกล้ชิดกันยังกับว่าผัวเมีย ไม่ อย่าบอกนะว่าเป็นจังสันอีหลี
ได้ถ้าเจ้าอยากมั่นใจกว่านี้ข้อยสิเอา DNA เจ้าไปตรวจกับลูกเจ้าและถ้าหากนั่นบ่แม่นลูกเจ้าทุกคนก็จะฮู้พร้อมกันเลยว่าทั้งสองคนนั้นซัวซ้ำใด
จอยบอกความจริงกับแฮนซัมไปในเรื่องที่เขาเห็นว่าทั้งสองคนนั้นเฮ็ดลับหลังแฮนซัมจอยได้นำเอา DNA ของลูกและแฮนซัมไปกวด
ฮะจุ่มแห้งๆจะได้หูความจริง ฮ่าเป็นอย่างที่คิดบ่มีผิด
หลังจากที่จอยได้ผลตรวจเขาก็เอิ้นทุกคนมาชุมนุมที่กลางเฮือนเพื่อแสดงความจริงแก่ทุกคน
ทุกคนฟังทางนี้ผมอยากบอกความจริงให้ทุกคนได้รับทราบ
ความจริงอีหยังลูก
ใช่ความจริงอีหยังทุกคนแนมเบิ่งที่สิ่งนี้
มันคืออีหยังจอย
แฮนซัม you are not father บ่แม่นพ่อของเด็กน้อยทั้งสองคนนี้
โอ้ไม่ Oh my goodness
มันเป็นไปได้จังได
ใช่
กับป้อมก้าและหวานแหววเป็นพ่อแม่ของเด็กน้อย
โอ้ไม่นะมังน้องแล้วมึงแฮจังสิกับกูได้จังได
ใช่
ไม่จริงพ่อแม่อย่าเชื่อพวกมันผมบ่เคยเป็นแบบนั้นผมบ่มีทางเป็นแบบนั้นดอกพ่อแม่
นี่ไงหลักฐาน ปีรถ773ฮะ อ้าวนี่ใบตรวจร่างกายว่ามาแฮนซัมเป็นหมัน
Oh my goodness
ชัดเจนพอหรือยังเฮ้ยมากะอีหวานแหววนี่ไปเลยอย่ามาเหยียบเพื่อนกูอีกกูตัดผมมึงออกจากกล้องมรดกห้ามไม่ให้กูเห็นหน้า
มันใส่
กูสิอยู่บ่ได้แล้ว
นั่นแหละครับเมื่อพ่อแม่ได้หูความจริงพวกเขาก็โมโหให้ทั้งสองคนนั้นมากจนต้องตัดลูกตัดแม่ไล่ออกจากกองมรดก
อีพ่ออีแม่บ่ฮักเฮาอีพ่ออีแม่ที่เมา คอยบ่เหลือผู้ใดแล้วกูบ่น่าซัวแบบนี้
คุณทำงานไม่มีคุณภาพมาช้าแถมเต้นยังไม่เซ็กซี่พอผมไล่คุณออกจากงานบาร์โฮส
ไม่
ออกแล้วผมจะกินหยังครับ
อ่อนถูกไล่ออกและแบบนี้สิมีค่าอิหยังบ่มีเงินใช้แล้วตั้งบ่ได้เรื่องอีหลี
เมียอย่าว่าแบบนั้นตีทั้งบ่มีเวียกกะก็สิบ่ยอมให้เมียลำบากดอก
หุบปากเฮ็ดให้ได้ก็จึงเว้า
นั่นแหละครับ กระปอมกล้าถึกไล่ออกแต่งานจนสุดท้ายเขาก็ต้องมาทำสวนเพื่อให้มีอยู่มีกินไปวันๆโดยความลำบากยากเข็นหวานแหววเสียใจมากที่ชีวิตของตนบ่ได้ดีคือดังตนแสวงหาเลยเขาจึงเป็นทุกข์และบ่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป
โอ้ยเนาะชีวิตคือมายากจนจังซี่ของดีๆกินก็บ่มีแล้วกินแต่ผักหน่อไม้คู่มือมันบ่แม่นสิ่งที่ใฝ่ฝันเลย ฮัลโหลอีพอตอนนี้ลูกลำบากมากลูกบ่อยากอยู่นำผัวแล้วลูกจะกลับบ้านเด้อลูกบ่ต้องกลับมาดอกลูกบ้านเฮาถูกยึดไปแล้วตอนนี้พ่อแม่กำลังถูกรวบกำลังอยู่สอนอ
แฮนซัมมีหลักใหม่ มีหญิงสาวผู้สวยงามมามักเขา และขอเขาแต่งงาน ถึงแฮนซัมจะมีลูกติด แต่ผู้หญิงคนนี้ก็หับได้ แฮนซัมด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ทำงานด้วยความขยันขันแข็ง แถมยังมีความรู้ที่สูง หัวหน้าจึงแต่งตั้งให้เขาเป็น ผมแต่งตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าคุมงาน นั่นแหละครับ แฮนซัมได้เป็นหัวหน้าคุมงาน ซึ่งมีเงินเดือนที่สูง จึงเฮ็ดให้ครอบครัวพ่อแม่ เมีย ลูกเต้า อยู่สุขสบายและมีอาชีพที่มั่นคง หวานแหววเห็นแฮนซัมโพสต์รูปทางเฟซบุ๊กจึงเกิดความอิจฉาตาร้อน แทบจะกัดเหงือกตัวเองตาย
เป็นหยังมันคือมีชีวิตดีแท้วะ เฮ้ย บัดผัวใหม่กู
อย่าสิว่าแบบนั้นติเมีย สองเฮาฮักกันที่ใจบ่แม่นบ่
ฮักกันที่ใจโอขี่กูนี่
หลายเดือนผ่านไป หวานแหววตั้งครรภ์ลูกคนใหม่ และในขณะนี้เขากำลังคลอดลูก ยินดีด้วยคุณได้ลูกชาย
ว่าแล้วแนมนะ
ลูกคนนี้คือหน้าบ่คือกูวะ ตรวจสอบเบิ่งก่อน
ฮ่าฮ่าเบย ลูกคนใหม่รออยู่บ่
<laughs>